ในยุคนี้ยังให้ความสำคัญกับวันครูอยู่ไหม
ตั้งแต่หนูอยู่ประถมอะก็จะต้องคอยบอกแม่ว่าต้องเก็บอะไรนะดอกเข็ม somehow
ใช่ใช่ใช่ไปทำพานไปทำพาน
ใช่ไหม แม่ ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แล้วแม่ก็จะบอกว่าแบบทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้มันเก็บไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องไปหาทำไมต้องให้ทำต้องตื่นเช้าไปนั่งรอไปจัดแถวไปรออะไรเงี้ย
มีครูกำลังกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ว่าเฮ้ยใช่
มาร่วมเปิดมุมมองในความคิดที่ต่างวัย กับแขกรับเชิญทั้ง 4 เจน
เราตั้งกฎว่านักเรียนควรทำอะไรนะครับนักเรียนไม่ควรทำเราก็ไม่ควรทำเรื่องนั้น
ความเป็นครูของเราอ่ะมันไม่ใช่แค่หน้าที่อะค่ะมันคือความรู้สึกอะเพราะเอว่าคนเราทุกคนอะเราจะเคารพใครอะ
ครับ อืม
มันอยู่ที่เราได้รับอะค่ะ
ไม่ได้เป็นแค่ครูอย่างเดียวเป็นพี่เราด้วยเป็นเพื่อนเราด้วย
ครับ อ๋อ เป็นพี่ด้วยเหรอเป็นเพื่อนด้วยเหรอ
บางทีออกไปปาร์ตี้ด้วยกันก็มี
เรื่องไม่ดีเนี่ยทำได้แต่ต้องเอาตัวเองให้รอดถ้ารู้ว่าทำแล้วเอาตัวเองไม่รอดก็อย่าทำ
เอคิดว่าอาจารย์ทุกคนเขาดุเขามีเหตุผล
อ่า
คือมันไม่มีหรอกถ้าเราไม่ได้ทำผิดอ่ะเขาจะมาดุเราทำไม
ครูที่สอนลูกเราเนี่ยนะมีลักษณะเหมือนกับครูเราตอนนั้นเพราะฉะนั้นดีดีดี
เสวนานานาเจน EP 3 รับชมพร้อมกันทั่วโลก 6 มกราคมนี้